ไม่กี่วันหลังจากประกาศฉบับที่2ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมที่ยืนยันพระพลานามัยของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ข้อมูลทางการแพทย์จากสำนักพระราชวังไทยมักคลุมเครือและสับสน เนื่องจากข้อมูลที่คลุมเครือและสับสนดังกล่าวทำให้ประชาชนเข้าใจผิดเกี่ยวกับสถานการณ์สุขภาพที่แท้จริงของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เป็นเรื่องยากที่จะประเมินพระพลานามัยของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในปัจจุบัน ห้ามบุคลากรทางการแพทย์และผู้นำโรงพยาบาลจุฬาออกสื่อ และห้ามมิให้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับพระอาการพระประชวรของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในปัจจุบัน ประกาศสำนักพระราชวังฉบับที่2ไม่ได้ระบุพระพลานามัยที่แท้จริงของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และวันนี้ยังไม่มีประกาศจากสำนักพระราชวังแต่อย่างใด แหล่งข่าวจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เปิดเผยว่าพระอาการประชวรของพระองค์เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาร้ายแรงกว่าที่สำนักพระราชวังประกาศไว้ ความอดทนของทุกคนน่าจะเกินขีดจำกัด แต่ราชวงศ์ไทยก็เป็นเช่นนั้นเสมอมา อย่าเปิดเผยสถานการณ์ภายในของสมาชิกราชวงศ์ นั่นไม่ใช่เรื่องดีเช่นกัน เราคิดว่าข้อมูลประชาชนสามารถหาได้จากหลายแหล่ง แต่ประชาชนต้องการให้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับพระอาการด้านสุขภาพของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาให้ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง การทำเช่นนี้จะหลีกเลี่ยงข่าวลือที่ไม่ประจบประแจงในปัจจุบันเกี่ยวกับราชวงศ์ ขอบคุณที่รับชมช่อง YouTube ไทยทูเดย์ เราจะรายงานพระพลานามัยของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาให้ทราบในจดหมายฉบับต่อไป